มันเหมือนกับจริงๆแล้วเราอะอยู่ร่วมกันนะ เหมือนที่ภาษาคุณพูดอะไม่ต้องปฏิสัมพันธ์กันโลกมันจะได้อยู่ใช่หรือไม่จริงๆมันต้องอย่างนั้นนะถ้ามนุษย์ในหลัก มันคือเหมือนกับธรรมชาติอะเหมือนก็เออมากินแล้วก็ตายไปมันไม่ต้องมาแต่มนุษย์มันฉลาดไงมันมีสมองมันมีปัญญาหรือเปล่ามันเลยแบบ อะไรแบบมันก็เลยเกิดความซับซ้อนมากขึ้นไอ้ความซับซ้อนนั่นแหละมันเลยมารัด ตัวของมนุษย์เองไง ถูกไหมล่ะเพราะจริงๆเราอะไอ้ห่าเราชอบไม่ชอบดีไม่ดีไอ้ห่าคิดไปคิดมา มันทำไมต้องเจอไอ้คนนี้เพื่อให้เราชอบหรือไม่ชอบด้วยแล้ววะ แต่ถ้าเราเจอมันแล้วแต่ว่าเรารู้ว่าเออมันเป็นเพราะตัวเราแล้วเราตัดจบอะเราไม่สร้างเราไม่เป็นเงื่อนไขอะเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งมันก็จะง่ายไงแต่นี่มัน มนุษย์มันไม่ได้คิดอย่างนั้นไงคิดไม่ได้มันก็ทบแล้วทบอีกทบไปเรื่อยๆเรื่อยๆไง ประมาณเนี้ยป่ะ เออมันต้องแบบว่า คุยไม่ต้องมาสุงสิงกันนะดีที่สุด อืม
ก็ไม่สุงสิงก็คือเรื่องส่วนตัวนั่นแหละ
แต่ อืม
คุยกันแต่เรื่องข้างนอกตัวอย่าไปคุยเรื่องส่วนตัว ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าคุยคุยเรื่องในตัว อย่าไปคุยเรื่องส่วนตัว
ตัว
คำว่าส่วนตัวมันรวมไปถึงข้างนอกตัวด้วยนะแต่มันเป็นส่วนตัวมันเป็นส่วนตัวของเขา
อ่า ใช่ ต้องคุยแต่เรื่องในตัว
อืม
โอเค
เพราะคุยแต่เรื่องในตัว
มันจะไม่
คือคุยแต่เรื่องในตัวมันคืออะไรมันไม่เกี่ยวกับโลกโลก โลกนอกตัวดาวคำว่าเรื่องส่วนตัวคือเรื่องโลกนี่แหละความลับของลับ
มัน เออ
เรื่องลับ
เพราะทุกคนมันมีเรื่องในตัวทุกคนมันเหมือนกันไงไอ้ตรงเนี้ยมนุษย์อ่ะมันมีมันมาจากเรื่องเดียวกันเนี่ยมันเลยคุยไม่ต้องทะเลาะกันไง
เออ อา อาแต่เรื่องส่วนตัวมันไม่ใช่แล้วเห็นไหม
โอ้โห
โอ้
เออ มันแยกไม่ออกไงเนี่ยในตัว กับเรื่องส่วนตัวเนี่ยมัน
นี่กำลังจะชมลูกพี่นะว่าโอ้โฮลูกพี่คิดได้ไงตั้งนานแล้วนะส่วนตัวในตัวนอกตัวรวมไอ้เหี้ยอะไรนั่นน่ะโอ้โฮ
ใช่หมายถึงว่ามันเป็นบ้าอะไรอุ้ยแบบนะ จะนั่นเออก็
ต้องจ่ายนะกฎอย่างงี้มันต้องตั้งจ่ายนะกฎไล่แล้ววางบิลเบิกทีละคนรายบุคคลเลย
ไอคนที่ฟังเขาก็คิดว่าเออมันได้ครสแต่ทำไมมันแก้ปัญหาชีวิตมันไม่ได้วะ เออแรกๆเราก็เอออ๋อเดี๋ยวนี้กูเข้าใจแล้วอ๋อมันกำลังตัวมันน่ะมันรู้มันทำมาตั้งนานแล้วแต่แค่มันเอาเรื่องของมันอะมาพูดเพราะไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเพราะมันพูดเรื่องให้มันได้เงินไงไม่เรื่องสุขภาพกับเรื่องของ เงินไงเรื่องของรายได้ไงเออ แต่ถ้าคนที่รู้เรื่องในตัวนะมันจะพูดอะไรพูดไปเดี๋ยวเออเขาก็ไม่ได้ว่าจะต้องอะไรไงเขาก็จะเฉย
ธรรมชาติมันไม่มีการเงินดาว
ยิ่งไอ้พวกทำอ่ะ เออยิ่งไอ้พวกที่แบบได้อะไรพวก adventure ทั้งหลายอะมนุษย์พิพันธ์พิเศษอ่ะ
อืม
พอเจอครสนะมันก็จะแบบว่า อะไรวะ เหมือนมึงรู้แต่มึงทำไมยังเป็นอย่างนี้อีกเข้าใจปะ มันเสือกไม่เข้าใจอย่างเราไอ้เหี้ยมันบอกมันได้ธรรมะมันพูดเรื่องธรรมะกันแต่มึงคุยเรื่องนอกตัวทั้งนั้นเลยเรื่องส่วนตัวทั้งนั้นเลยไม่คุยเรื่องในตัวไง
มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของเด็กที่กำลังจะ ได้โอกาสในการเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ดีกว่าเดิมแล้ว เสร็จเว้ย ครูแม่งไม่ให้ไป อ้าวถามว่าทำไมอะครับ กูไม่ชอบมึง ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะไม่ให้ไปเพราะอะไรแต่มารู้ว่าไม่ชอบเนี่ยทีหลังนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเสร็จเว้ย คนมันทำได้อะเนาะ ทำได้ทำได้ทำได้ จัดจ้านด้วย มันก็เลยอะไรครับเมื่อมันไม่ได้ และจะดีทำเหี้ยอะไรอะ
ก็ตรงข้ามเลยดิ
คำว่าดีเนี่ย คำว่าดีทำเหี้ยอะไรนะสำหรับผมนะ ไอ้ที่เขาไปทำเหี้ยนั่นแหละคือดี แปลกไหม
อืม
เมื่อเป็นทำดีไม่ได้ดีแล้วมันจะไปทำเหี้ยทำไมอ่ะมันจะทำไปทำไมดีอ่ะ มันไม่ได้ได้ดีนี่ เนี่ยครับ มันก็เลยทำเหี้ยทีนี้เหี้ยดันรุ่งอีกทีนี้ เหี้ยของคน ทำอ่ะมันดีนะ เพราะอะไร
เพราะคนมันดี
เรื่องดีๆ เพราะเรื่องดีๆเรื่องดีๆเด็กมันมองว่าเรื่องดีแต่ในมุมของผู้ใหญ่บอกว่าเหี้ย นั่น เห็นยัง หลังจากนั้นเด็กคนนี้ก็เลยกลายเป็น ผู้เชี่ยวชาญเดินออก เข้าคุกตลบเป็นว่าเล่นเลย จนเป็นเซียนน่ะ แล้วมาวันหนึ่งอ่ะเวลาที่ออกจากคุก มาใช้ชีวิตในโลกที่ไม่ใช่คุก กลับกลายว่าโลกทั้งใบอ่ะเป็นคุก ในคุกอ่ะเป็นโลก ของเด็กคนนี้ เนี่ยถ้าให้ฮีทได้ฟังฮีทจะได้นั่งเล่าขยายความแล้วก็ คนที่ฟังฮีทได้อ่ะมันจะได้ประโยชน์ ฟังภาษาฮีทได้อ่ะ
อยากให้ลากมาไหม
ไม่ต้อง สารแหน่จริง เอาล่ะเข้าประเด็นนะนี่จะเข้าประเด็นนะตัดคลิป ไม่ได้สนใจเรื่องไอ้นี่นะ เรื่องรายได้นะ กับดีทอล์กอะ สนว่าเราทำอะไรแล้วมีรายได้ ซึ่งมันไม่ใช่ดีท็อก <coughs> ดีท็อกมันเป็นเรื่องของตัวเรา ทีนี้ <coughs> พอ กิจการต้นทำ ดำเนินไปอ่ะ ถ้ามันเป็นตัวของต้นทำมันก็จะ แมทช์ ผมมันไม่แมทช์ ผมจะบังคับตัวเองให้ทำอะไร ซึ่งเป็นความท้าทายอย่างมาก สิ่งสำคัญการรู้ตัวเราเนี่ยดาว มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นจุดจบ แม่งเป็นจุดเริ่มต้นของเหมือนกับเพิ่งเกิดใหม่ เกิดใหม่ตัวนี้จึงจะทำอะไรก็ได้ ไอ้คำว่าทำอะไรก็ได้เหี้ย เนี่ยคือ step ถัดไป เดี๋ยวคุณเขย่ากันไปมากๆเข้า มีคนมาบอกแล้วนะว่าหลังๆมามันลึก <coughs> มันเข้าไปลึก ไอ้เข้าลึกเนี่ย คนเข้าลึก กับ เข้าแล้วเข้าได้ลึกแล้วด้วยแล้วก็ได้ ฟังให้ดีนะมันไม่ใช่คำว่าใช้ มันเท่ากับปัจจุบัน มันจะเป็นปัจจุบัน พอมันเป็นปัจจุบันถ้ายัง react อยู่ยังรู้สึกอยู่ หรือถ้า react อยู่คือมีความรู้สึกอยู่ แต่ถ้ามันไม่มีความรู้สึกหรือว่ามันไม่ตัดคำว่าความออกมันจะเหลือแต่รู้สึก รู้สึกแต่ความมันไม่ act มันไม่ react กลับ เห็นไหม จริงแล้วมันไม่ใช่ react มันไม่มี คำว่าไม่มีคืออะไรไม่มีอะไรอ่ะ ไอ้ที่มีอยู่อ่ะ ที่มีอยู่อ่ะที่มีอยู่นะ ตายด้านก็ได้ ดับก็ได้ ดับไปทีละลูกทีละลูกทีละลูกทีละคบเพลิงทีละคบเพลิง มันดับไปเรื่อย เคลียร์ก็ได้ ถามว่าวันหนึ่งผมเคยบอกแล้วว่า 60-40 อ่ะ ความชัดของเหตุการณ์นั้นๆที่มีตัวเรา เป็นปัจจัยร่วมรวมกันน่ะ ในแต่ละเวอร์ชั่นที่ผ่านมา ความเป็นธรรมชาติมันไม่นับหรอกเหตุการณ์เรื่องหาเหวหอตอมันไม่นับ มันนับเป็นธรรมชาติ พอมันนับเป็นธรรมชาติ นับเป็นธรรมชาติอะไรไปรู้มันมนุษย์จะไปรู้มัน ส่วนย่อของธรรมชาติอะโลกใบนี้ทั้งสรรพสิ่งอะส่วนย่อของธรรมชาตินะ นี่พูดกลับกันนี่มาใหม่เลยคือตัวเรา เพราะฉะนั้น ตัวเราเป็นส่วนย่อของธรรมชาติ หรือตัวเราเป็นส่วนย่อของสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราก็ได้ เพราะมันไม่ได้ react เราจะพยายามจะอธิบายว่ามันไม่ได้ react คือหมายความว่าอะไร คือพูดมุมไหนมันก็ได้หมดแหละเพราะว่ามัน ถ้ามันเป็นซะแล้วอะมันพูดฝั่งไหนก็ได้ มันพูดได้ทุกฝั่ง พอมันพูดได้ทุกฝั่งอะ กำลังบอกว่าจะเอาการเล่าอย่างเงี้ยที่พลั่งพลูเนี่ย ขึ้นกระดาน เพื่อให้กระดานมันเดิน ให้ช่องมันเดินให้ช่องมันโต ไม่งั้นมันไม่โตคือกำลังจะแมทอะไรเมิดกับเมิดตัวเราเข้าไปสู่ความเป็นนอกตัวเรา ที่เป็นที่มาของรายได้ เพราะถามว่าถนัดที่สุดคือถนัดเรื่องตัวเองถนัดเป็นตัวเองอ่ะ ผมถนัดเป็นตัวเองและผมจำต้องเป็นตัวเองเพื่อให้คนอื่นเห็น มันถึงจะมีรายได้เพราะตัวผมเป็นสินค้า เพราะฉะนั้นผมถึงอยากเขียนกระดาน ทีนี้อารมณ์เขียนกระดานมันไม่เหมือนกับนี่ มันต้องหาคนมานั่งดูอ่ะมันถึงจะ ผมต้องมีผมอยู่คนเดียวไม่ได้มันไม่เหมือนตอนเวอร์ชั่นที่แล้ว ก็แสดงว่า รอบถัดไปต้องเตรียมตัวให้พร้อมพร้อมที่จะเขียนไม่ใช่มาขยับอยู่ขยับแล้วเดี๋ยวมันหมด inner สรุปก็คือมันเป็นปัจจุบันดาวมันไม่ได้ใช้ครับ มันไม่ได้ใช้ คำนี้ก็ ไม่อยากจะไปพูดถึงเขามากมายหรอก แต่ในตลาดเคยเห็นเขาพูดกันเยอะไปหมดแล้ว มันไม่มีหรอกชดใช้กรรม เราไม่ได้เป็นหนี้กันเราไม่ได้เป็นหนี้ใคร พอไปชดใช้กรรมไปเป็นหนี้ใครอ่ะ ง่ายๆถ้าถามว่าจะตัดปิดบัญชี ปิดบัญชีถามว่าปิดบัญชีไปที่ไหน ฮัลโหล
ตัวเอง
ไม่ไปที่ต้นไง
ไง
ไม่ภาษาตัวเองอ่ะผมดึงออกมาให้มันเป็นภาษาดอกเบี้ยแล้วไง ตัดอะไร
ต้นเหรอ
ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องตัดที่ต้นเนี่ย
อืม
เออ อะไรอ่ะ อะไรวะ ส่งดอกส่งดอก ส่งดอกมันไม่ถึงต้น
ต้องลดต้นลดต้นลดต้น
ลดต้นลดดอก
อืม
อันนี้ตัดต้นทางเลย ก็อย่าเป็นหนี้แม่งไอ้เหี้ยโปะแม่งไปเลย ใช่ปะล่ะ ตัดต้นแม่งเลยไอ้เหี้ย จ่ายแม่งหมดเลย
อืม
มันต้องอย่างนั้นไงเพราะ
ไม่งั้นก็เสียแต่ดอกไงเมื่อกินไปเรื่อยไง
ใช่
ไม่พอ
ใช่
ไม่หมดหรอก
ใช่
พอกเป็นหางหมูกินตัวเองหมดอีก เกินต้นอีก
อืม คำถามว่าตอนเอามา วินาทีหนึ่งหนึ่งของปัจจุบันนั้นน่ะณปัจจุบันนั้นมันจำเป็นนะ มันผ่านวิกฤตช่วงนั้นไปได้ คำพูดแบบนี้แหละกฎที่ผมพยายามจะบอกว่า จริงๆมนุษย์มันไม่ได้ต้องไปสู่การ จนน่ะ ที่จนมันเพราะระบบการเงินนี่
อืม
ถ้ามันค้าขายโดย เสรีหรือแลกเปลี่ยนกันน่ะ คำว่าค้าขายเนี่ยก็มีตัวกลางเนาะ ก็ต้องมีเงินเห็นไหม ดูเดี๋ยวว่ามันมีตั้ง AI ขนาดนี้คุณยังต้องมานั่ง8ชั่วโมงต่อวันแล้วก็6วันต่อสัปดาห์คุณเข้าใจไหมว่ามนุษย์มันไม่จำเป็นต้องทำอะไรขนาดนั้น
แต่เพราะระบบอะเนาะอืม
เนี่ยครับก็เพราะระบบพอเป็นระบบ อะไร แม่งตั้งแต่
รูปแบบ
มาตรฐาน อุตสาหกรรม ISO การกินการอยู่การนอน คนมันมีมากแล้วก็บอกว่าเพื่อความปลอดภัย ของมนุษย์เนี่ย องค์กร ไอ้ ระดับโลกอ่ะ นั่นแหละ
อืม
องค์กรพวกนี้ไปดูดีๆ อยู่ภายใต้เงื่อนไขการเงิน ก็ต้องใช้เงินในการขับเคลื่อน ใช่ไหมเห็นไหม การเงินนะไม่ใช่การค้าขายนะ เห็นไหมใครๆก็ต้องการเงินน่ะ ที่ทำกันอยู่คือต้องการเงินนะ ซึ่งธรรมชาติมันไม่มีเรื่องการเงินครับมันมีแต่การแลกเปลี่ยน นี่แหละ จะเล่ามันให้มันมาถึงตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้น มันเลยเถิดมาถึงขั้นนี้แล้วนะ ใครล่ะ หรือแม้แต่คนพูดเองเนี่ย ก็ต้องการเงิน เนี่ย ทีนี้ คำว่าต้องการเงิน ก็พยายามจะปรับเข้าสู่ความเป็นโหมดธรรมชาติ จะปรับเข้าโหมดธรรมชาติได้ก็ต้องกลับมาหาตัวเราก่อน กว่าจะเจอตัวเรา โอ้โห เห็นไหม กว่าจะเจอตัวเราให้มันเบาตัว เบาใจ จนมาถึงตรงนี้ เห็นไหม มันไม่ง่ายเลย เอาล่ะ เดี๋ยวจะเข้าเรื่องนี้ ตัดคลิปก่อน